บทที่ 3 ความเชื่อ เลิกเป็นแค่คนธรรมดา คนที่เลิกไม่ได้ เลือกเดินทางที่ปลอดภัย แต่ไม่มีทางประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ คนที่เลิกได้ ประสบความสำเร็จได้ด้วยทางของตัวเอง เราควรใช้ชีวิตอย่างไรให้สนุกสนาน และมีความหมายมากกว่านี้ หากคุณอยากใช้ชีวิตสงบอยู่คนเดียว ไม่ต้องการโดดเด่น คุณอาจเหมาะสมที่จะเป็นคนดีต่อไปก็ได้ แต่หากคุณอยากทำสิ่งใดได้เต็มที่ อยากประสบความสำเร็จสักอย่าง คุณต้องเลิกเป็นคนดีเดี๋ยวนี้ และหัดทำตัวร้ายเสียบ้าง ผมไม่ได้จะให้คุณไปก่อกรรมทำชั่ว แต่หมายถึงให้ทำตัวเป็นคนประหลาด คนประหลาดคือคนที่แม้อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน แต่จะมองคิดและทำไม่เหมือนกับคนอื่น คนที่ประสบความสำเร็จมักถูกมองว่าประหลาด หรือไม่เหมือนชาวบ้าน ในสถานการณ์ที่คนธรรมดาอาจมองข้ามไป พวกเขากลับคิดล้ำหน้า กว่าคนอื่น เช่น ทำแบบนี้ไม่ได้ผลหรอก ทำแบบนี้ไม่เห็นสะดวกเลย หรือเราน่าจะทำแบบนี้มากกว่านะ แม้คนรอบข้างจะค้านว่า อย่าเลย เสี่ยงนะ ไม่มีประโยชน์หรอก หรือไม่รอดแน่ เขาก็ยังกล้าลงมือทำตามความคิดของตัวเองโดย ไม่ใส่ใจเสียงค้านเหล่านั้น ทำตัวให้คาดเดาได้ยาก ก่อนอื่น คุณต้องไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น และขยายขอบเขต ความคาดหวังให้กว้างขึ้น ตัวอย่างเช่น คนดีมักเลือกเส้นทางที่ปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือเรื่องความรัก อีกฝ่ายจึงมักเดาได้ว่าเขาจะพูดหรือทำอะไรต่อไป หากนั่นเป็นสิ่งที่อีกฝ่ายคาดหวังเช่นกันก็เรียกว่าเข้ากันได้ดี แต่บางครั้งก็อาจถูกมองว่าเป็นคนดีก็จริง แต่น่าเบื่อจัง ในเรื่องความรัก บางครั้งควรมีเซอร์ไพรส์ให้อีกฝ่ายคาดเดาไม่ถูกบ้าง ไม่ว่าจะเป็นของขวัญหรือแผนการเด็ด ถึงเราจะรู้สึกหวั่นๆอยู่บ้างว่า เขาจะคิดว่า โห ทำขนาดนี้เลยเหรอ จะรบกวนเขาไหมนะ หรือเขาจะไม่ชอบหรือเปล่า แต่ก็ควรลองทำดู เพราะอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเราตั้งใจทำเต็มที่ เพราะอยากเห็นเขาดีใจ ในการทำงานก็เช่นกัน หากเราคาดเดาการกระทำของอีกฝ่ายได้ ก็ย่อมเกิดความสบายใจ แต่ขณะเดียวกัน ก็อาจถูกมองว่าน่าเบื่อ ดังนั้น เราต้องขยายขอบเขต ความคาดหวังของอีกฝ่ายให้กว้างขึ้น ต้องคิดคำพูดหรือคอมเมนต์ที่ทำให้คนรอบข้าง มองภาพลักษณ์ของตัวเราต่างไปจากเดิม เช่น สมมติว่า ผมทำงานธุรกิจซ่อมแซมบ้าน หากผมไปดูบ้านแล้ว พูดว่า ส่วนนี้ยังไม่ต้องซ่อมหรอกครับ หากมันพังแล้ว ค่อยติดต่อผมใหม่ก็แล้วกัน ลูกค้าคงนึกแปลกใจว่า อ้าว ถ้าซ่อมก็ได้ค่าจ้างแท้ๆ คนคนนี้ช่างเอาใจใส่และคิดถึงผลประโยชน์ของลูกค้าจริงๆ หรือถ้าเราเป็นพนักงานเสิร์ฟ เราอาจจะจงใจไม่รับออเดอร์มากเกินไป และอธิบายลูกค้าว่า เมนูจานนี้ค่อนข้างใหญ่ สั่งจานเดียว กิน2คนก็ได้ ถ้าไม่พอแล้วค่อยสั่งเพิ่ม ลูกค้าย่อมรู้สึกว่า พนักงานคนนี้เอาใจใส่ลูกค้าดีจัง และอาจถามกลับว่า มีเมนูอะไรแนะนำบ้าง สรุปคือ เราต้องพูดหรือแสดงออกในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึงนั่นเอง อย่ามองเหมือนกับคนอื่นๆ การจะใช้ชีวิตโลกใบนี้ต่อไปด้วยกำลังตัวเองได้นั้น เราต้องสงสัยสิ่งที่ทุกคนปฏิบัติตามๆกัน แล้วลองคิดวิธีหรือแผนการที่แหวกแนว เพราะหากทำสิ่งที่คาดเดาได้ง่ายๆ เราก็ไม่อาจคิดสิ่งใหม่ๆได้ ไม่ว่าจะในที่สาธารณะ หรือในการประชุมก็ตาม ดังนั้นหากเรามีความคิดหักมุมจากที่อีกฝ่ายคาดการณ์ นอกจากจะทำให้ตัวเรามีเสน่ห์มากขึ้นแล้ว ยังสร้างความแตกต่างในโลกธุรกิจ และเป็นข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่อีกด้วย มีเพลงหนึ่งที่ร้องว่า เมื่อเรียนชั้นปีที่1จะมีเพื่อนได้ถึง100คน จะมีเพื่อนได้ถึง100คนไหมนะ นี่อาจเป็นอีกสิ่งที่ปลุกฝังหรือล้างสมองให้พวกเราใส่ใจความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูง จริงๆแล้ว การมีคนอยู่100คน เท่ากับมีแนวคิดหรือมุมมองที่ต่างกันไป100แบบ ถ้าเราคิดจะเป็นเพื่อนกับคน100คน แปลว่าต้องปรับตัวให้เข้ากับความคิดทั้ง100แบบนั้น แน่นอนว่าเราคงอยากให้ทั้ง100คนนั้นเข้ากับเราได้ดี แต่คนดีจะพยายามปรับตัวเองให้เข้ากับคนทั้ง100คน จึงต้องแสดงบทต่างๆ และพูดอย่างที่ใจคิดไม่ได้ เมื่อใจสื่อถึงกันไม่ได้ ก็ยิ่งเหงา ซึ่งเป็นรูปแบบความสัมพันธ์ที่คนดีมักเจอ เราไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเป็นร้อย เราอาจจำเป็น ต้องคบหาคนให้หลากหลายเพื่อเพิ่มทักษะการสื่อสาร หรือการใช้ชีวิตในสังคม แต่ผมคิดว่าการมีเพื่อนน้อยไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลย โดยเฉพาะในวัยเด็ก สิ่งที่จำเป็นก็คือ ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น เด็กส่วนใหญ่จึงมองหาคนที่เข้าใจ ความอึดอัดของตัวเอง และเป็นที่ปรึกษาเรื่องกลุ้มใจ ที่ไม่อาจคุยกับพ่อแม่ได้ เช่น ผลการเรียน ความรัก หรือเส้นทางในอนาคต การจะสร้างสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นย่อมต้องใช้เวลา และเพื่อนที่มีมุมมอง หรือความคิดตรงกับเรา ก็คงมีไม่มากนัก เราคงไม่อาจสร้างความสัมพันธ์กับคนทั้ง100 คนให้แน่นแฟ้น ได้เนื่องจากเวลาที่จำกัด ยิ่งเราคบเพื่อนที่บอกความในใจออกไปตรงๆไม่ได้ หรือต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจกัน ก็ยิ่งทำให้รู้สึกเหงา การมีเพื่อนน้อยไม่ใช่เรื่องน่าอายสักนิด ขอเพียงมีคนที่หัวเราะและร้องไห้ไปด้วยกัน เปิดอกคุยได้ทุกเรื่องแค่คนเดียวก็พอแล้ว ผมไม่ได้หมายความว่าให้คุณปฏิเสธที่จะพูดคุยกับ100 คน แต่ให้เลือกรักษาความสัมพันธ์ดีๆกับคนที่เข้ากับเราได้ การได้พบปะผู้คนมากๆอาจจะเป็นเรื่องสนุกสนาน แต่เมื่อโตขึ้น คนที่คิดเห็นไม่ตรงกันจะค่อยๆถอยห่าง และจะเหลือแต่เพื่อนที่เข้ากับเราได้ ดังนั้น เพื่อนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องคอยอวดอ้างว่าฉันไปเที่ยวฮาวายมา คุยกันได้ทุกเรื่องอย่างสบายใจ หรือแม้แต่เวลาที่นั่งเงียบๆ ก็ไม่รู้สึกอึดอัด เพื่อนแบบนี้มีแค่คนเดียวก็เพียงพอแล้ว เลือกที่จะยุติความเป็นเพื่อน เมื่อตัวเป็นผู้ใหญ่ แม้จะไม่มีเพื่อนสักคน ก็ไม่ใช่ปัญหาเลย ทุกวันนี้เราแก้ปัญหาหรือเรื่องกลุ้มใจทุกอย่างได้จากอินเทอร์เน็ต ดังนั้นหากมีเรื่องกลุ้มใจเล็กๆน้อยๆ ย่อมหาทางแก้ไขได้เอง บางครั้งเราอาจเจอปัญหาที่แก้เองไม่ได้ แต่ก็ว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญ ให้ช่วยจัดการได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าเรากลุ้มใจว่าจะเปลี่ยนงานหรือเปิดกิจการใหม่ดีไหม แล้วไปปรึกษาเพื่อนร่วมงาน ผู้ไม่เคยมีประสบการณ์หรือ เข้าใจงานนั้น ก็อาจแสดงความคิดเห็นแบบผิดๆได้ โดยทั่วไปเราควรพิจารณาด้วยตัวเอง หรือปรึกษาเพื่อนร่วมงานที่รู้ ไม่อย่างนั้นก็ปรึกษาสำนักงาน ให้คำปรึกษาเรื่องการเปลี่ยนงาน หรือจัดหางาน กรณีอยากเปิดกิจการใหม่ ผู้ที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ สรุปคือ คนที่เป็นที่ปรึกษาหรือแก้ไขปัญหาให้เราได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนเสมอไป นอกจากนี้ เวลาพบเพื่อนสมัยเรียนในงานเลี้ยงรุ่น เราก็มักถามไถ่เรื่องราวในปัจจุบันแค่ผิวเผิน หรือถามว่าเพื่อนคนนั้นเป็นยังไงบ้าง แล้วจบแค่นั้น ทั้งยังไม่จำเป็นต้องคบเพื่อนในที่ทำงานเพื่อพูดคุยเรื่องอื่นนอกจากเรื่องงาน เราอาจจำเป็นต้องรู้จักกลุ่มเพื่อนแม่บ้าน หรือครอบครัวของเพื่อนๆของลูก แต่ก็จนถึงลูกเรียนจบชั้นประถมเท่านั้น เมื่อลูกโตแล้วพ่อแม่ก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่มย่ามไม่ว่ากรณีไหน คนที่เป็นผู้ใหญ่ ต่อให้มีเพื่อนหรือไม่มีเพื่อนก็ไม่รู้สึกแตกต่างนัก เราควรคบหาคนที่ให้โอกาส หรือช่วยเหลือเราไว้ก็จริง แต่การเชื่อแรงกดดันจากสังคมว่าคนเราควรมีเพื่อนมากๆ จึงพยายามทำให้คนอื่น ชอบและไม่ให้ถูกใครเกลียดนั้นเป็นเรื่องไร้สาระ ดังนั้น ต่อให้เราไม่มีเพื่อนหรือมีเพื่อนน้อยก็ไม่จำเป็นต้องใส่ใจ นอกจากนี้ เราควรระวังคนที่ชอบพูดว่า เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เพื่อนคือสิ่งสำคัญที่สุด คนประเภทนี้คงแก้ไขปัญหาหรือจัดการความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ จึงต้องมีเพื่อนไว้คอยระบายความในใจ ทั้งยังไม่มั่นใจวิธีการดำเนินชีวิตของตัวเอง จึงต้องมีเพื่อนที่คิดทำนองเดียวกัน ไว้คอยปลอบใจ หากเราไปยุ่งกับคนแบบนี้ ก็อาจเจอเรื่องยุ่งยาก หรือถูกอีกฝ่ายโทร หรือส่งอีเมล ยาวยืดมารบกวน สรุปแล้ว เราควรยุติความสัมพันธ์ที่อึดอัด หรือมาถึงทางตัน ต่อให้ไม่เหลือเพื่อนสักคนก็ไม่เป็นไร ผมไม่ได้ให้คุณตัดขาดหรือเพิกเฉยกัน แต่หมายถึงอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวโดยไม่จำเป็น หรือรักษาระยะห่างตามสมควร หากเราไม่อาจหลบเลี่ยง เพราะยังต้องเจอกันในที่ทำงานหรือ อยู่สมาคมผู้ปกครองเหมือนกัน ก็ให้พูดคุยแต่เรื่องงาน พยายามอย่าเข้าใกล้ และสร้างกลุ่มไลน์หรือ Facebook ใหม่ ต่อให้ต้องตัดความสัมพันธ์ แต่ถ้าอีกฝ่ายเป็นคนที่ไม่ถูกชะตาด้วย เราก็ไม่เดือดร้อน มิหนำซ้ำ การที่เราไม่ต้องคอยเกรงใจ จะยิ่งทำให้สบายกว่าเดิมด้วย ต่อให้ไม่มีเพื่อนที่จะชวนมาร่วมงานแต่งงานได้เลย เราก็แค่เชิญญาติมิตรที่สนิทสนมก็พอแล้ว เลิกแคร์สังคม คนที่เลิกไม่ได้ อึดอัด และไม่มีความสุข คนที่เลิกได้ ไม่อาย และใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ คนในสังคมมักพูดกันว่า ต้องเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัย แต่งงานมีครอบครัว และมีบ้านเป็นของตัวเอง ถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จในชีวิต หากคุณไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้ว รู้สึกกังวลกับสายตาของคนในสังคม หรือคิดว่า คนข้างบ้านจะมองเรายังไงบ้าง หรือหากใครรู้ข่าว คงขายหน้า คนในสังคมที่เราพูดถึงนี้คือใคร พวกเขาให้งานหรือสิ่งตอบแทนคุณงั้นหรือ เขาพาเราไปเที่ยว หรือเลี้ยงข้าวหรือเปล่า การใส่ใจคนที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์โดยตรง จะมีประโยชน์กับเราหรือ การใส่ใจเพื่อนบ้าน ที่แค่เอ่ยทักทายจะมีผลดีอะไรกับเราหรือเปล่า สรุปแล้ว การแคร์สังคม ก็เป็นแค่ความกลัวว่าคนอื่นจะมองเรายังไง ที่เกิดขึ้นในใจของเราเอง ทั้งๆที่คนอื่นที่ว่านั้นไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง เลิกทำตามกฎ คนที่เลิกไม่ได้ โดนผู้อื่นบงการ และแก้ปัญหาเองไม่ได้ คนที่เลิกได้เผชิญหน้าความกังวล และคิดแผนการแก้ปัญหาเองได้ คนดีจะเชื่อหรือทำตามสิ่งที่คนอื่นเชื่อ เพื่อไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่ง คนเหล่านี้มักทำหรือแสดงออกอย่างพอประมาณ และไม่ขัดแย้งกับผู้อื่น ทั้งยังหลีกเลี่ยงการทำสิ่งที่แตกต่าง และปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด แต่บางครั้งก็มีกฎที่ไม่สมเหตุสมผล ทำให้เราเสียประโยชน์หรือไม่ควรปฏิบัติตาม หากเราเป็นแค่ผู้ตาม เราก็มักตามคนอื่นโดยไม่คิดมาก และมองว่าแค่ทำตามกฎที่คนอื่นคิดมาให้ก็พอแล้ว คนดีส่วนใหญ่ไม่ถนัดการคำนวณหรือวิชาฟิสิกส์รวมถึงการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล เมื่อต้องเจอเรื่องยุ่งยาก สมองของพวกเขาจะว่างเปล่า จึงแสดงท่าทีในเชิงว่าไม่รู้หรือจะเป็นยังไงก็ช่าง คนที่ทำตามสิ่งที่สังคมเชื่อจะโดนผู้อื่นบงการ และไม่ถนัดการคิดวิเคราะห์ พวกเขาแก้ปัญหาที่ตัวเองสร้างไม่ได้ จึงชอบโยนความผิดให้ผู้อื่น ทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเอง การจะใช้ชีวิตอย่างเข้มแข็งโดยไม่โอนเอนไปตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมได้นั้น เราต้องยอมรับเสียก่อนว่า ปัญหาของตัวเองก็ต้องแก้ไขเองและเชื่อมั่นว่าเราทำได้เราต้องรับผิดชอบทุกสิ่งที่ตัวเองทำเสมอ เรียกได้ว่าเป็นความหยิ่งยโส ในความหมายดี นั่นคือคิดว่าเรื่องของตัวเองไม่เกี่ยวกับคนอื่นหรือขึ้นอยู่กับตัวเราเอง และเชื่อว่า เราจะแก้ไขหรือ ทำให้ดีขึ้นได้เอง ทว่าการรับผิดชอบตัวเองนี้ไม่ใช่การยอมรับผิดว่าฉันเป็นคนผิดเองแต่หมายถึงเราต้องทำอะไรสักอย่าง ทั้งไม่ใช่การเย่อหยิ่ง อย่างไร้เหตุผลว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ห้ามพึ่งพาคนอื่นเด็ดขาด แต่หมายถึงให้เรา ทำสิ่งที่ทำได้ให้เต็มที่เสียก่อน ลองเขียนบนแผ่นกระดาษ คุณกำลังบ่นกระปอดกระแปดว่าพูดหนักง่ายแต่ทำหนักยากดังนั้นเรามาเริ่มต้นจากการทำให้เห็นก่อนดีกว่า ตอนนี้คุณกลุ้มใจกังวลหรือไม่พอใจอะไรอยู่ สาเหตุและวิธีแก้ปัญหาความไม่พอใจนั้นคืออะไร ลองคิดตามหัวข้อเหล่านี้และเขียนลงบนแผ่นกระดาษไม่จำเป็นต้องแก้ปัญหาได้ทุกข้อหากคิดว่าเราไม่น่าจะทำได้ให้คิดต่อว่า และต้องทำยังไงถึงจะทำได้ แค่เขียนออกมาให้เห็นเป็นลายลักษณ์อักษรก็จะรู้สึกสบายใจขึ้น จากนั้นให้ไล่รายการที่เขียนออกมาทีละข้อว่าข้อไหนจะทำได้ทันที ข้อไหนต้องใช้เวลานานถ้าข้อไหนดูไม่น่าจะได้ผล ก็ให้เปลี่ยนหรือแก้ไขเสียตัวอย่างเช่น คนส่วนมากมักกังวลเรื่องชีวิตหลังเกษียณ แต่อธิบายสิ่งที่กังวลให้เห็นภาพชัดเจนไม่ได้ ดังนั้นเราต้องอธิบายความกังวลเกี่ยวกับชีวิตหลังเกษียณอย่างชัดเจนให้ได้ก่อนจากนั้นให้เขียนความกังวลเรื่องชีวิตหลังเกษียณเช่น เงินสุขภาพและการโดนทิ้งให้อยู่โดดเดี่ยวใส่สมุดแล้วคิดหาทางแก้ปัญหาด้วยตัวเองก่อน อย่ารีบขอความช่วยเหลือจากคนอื่นจากนั้นให้คิดเพิ่มอีกว่าเราต้องเก็บเงินให้ได้เท่าไหร่จึงจะพอ นอกจากการเก็บเงินสดแล้ว ก็ต้องคิดถึงเงินประกันสังคมประกันชีวิตแบบออมเงินเงินบำนาญหรือการคืนและลดหย่อนภาษีด้วย เพราะไม่รู้ว่าตัวเองจะมีชีวิตถึงเมื่อไหร่ เราจึงกลัวว่าเงินเก็บที่มีจะค่อยๆหายไป เราถึงต้องทำงานหาเงินไปพร้อมมองหางานที่คนสูงอายุทำได้ และตรวจสอบว่างานดังกล่าวต้องใช้ความรู้หรือทักษะอะไรบ้าง แต่การรับจ้างทำงานก็ถือเป็นการพึ่งพาคนอื่น ดังนั้นเราอาจลองคิดถึงการสร้างธุรกิจของตัวเอง พยายามคิดและค้นหาคำตอบไปเรื่อยๆ และก้าวผ่านอุปสรรคที่ว่าเราควรทำไม่ไหวหรอกไม่ได้ อีกวิธีคือการประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆ เพื่อให้อยู่ได้แม้แต่จะมีรายรับไม่มากนัก เช่น รีบซื้อบ้านตอนนี้ เพื่อลดค่าใช้จ่ายภาษี เลี้ยงดูผู้สูงอายุ แต่ก็ต้องรีบผ่อนให้หมดก่อนลาออกจากงานประจำ นอกจากนี้เราอาจติดโซลาร์เซลล์เพื่อประหยัดค่าไฟ หรือปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเอง ส่วนความกังวลเรื่องสุขภาพ และความกังวลว่าต้องอยู่โดดเดี่ยว ก็ให้คิดแบบเดียวกัน เป็นการเปลี่ยนความกังวลที่มองไม่เห็น ให้เป็นรายการของสิ่งที่ลงมือทำได้ตั้งแต่ตอนนี้ ส่วนสิ่งที่ยังทำไม่ได้ในตอนนี้ ก็ต้องคิดวิเคราะห์อย่างเป็นรูปธรรม ให้ลึกซึ้งขึ้น การวางแผนด้วยการเขียนออกมาให้เห็นคือ วิธีที่ทำง่ายและเข้าใจง่ายที่สุด เลิกเป็นคนมีศีลธรรม คนที่เลิกไม่ได้ ไม่อาจยกโทษให้ผู้อื่นได้ และต้องทน อึดอัด ฝืนทน คนที่เลิกได้ ไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่มีมูลเหตุ และใช้ชีวิตได้อย่างปลอดโปร่งโล่งใจ การคิดอย่างเป็นรูปธรรม นำไปสู่การคิดอย่างมีเหตุมีผล แล้วเราควรทำอย่างไรให้หลุดพ้นจากการเป็นคนดี ที่คอยกดดันสังคมหรือหลบหนีจากสังคมที่ถูกกดดันนี้ได้ คำตอบก็คือ การคิดอย่างเป็นรูปธรรม อย่างที่ผมพูดไปแล้ว เราต้องไม่หนีด้วยการตะโกนว่า โอ๊ย ไม่สนแล้ว ช่างหัวมัน หรือพอกันที เวลาเผชิญปัญหาซับซ้อน แต่ต้องรู้จักสร้างนิสัย คิดหาคำตอบ สมมุติมีคนมาตำหนิเราว่า สะเพร่า หากเป็นคนดีก็มักจะซึมเศร้าทันที แต่หากลองคิดอย่างเป็นรูปธรรม เราอาจย้อนกลับไปได้ว่าสะเพร่าตรงไหน มีหลักฐานหรือเปล่า ใครเป็นคนตัดสินว่าผมสะเพร่า คนคนนั้นมีความสามารถหรือคุณสมบัติพอที่จะตัดสินคนอื่นว่าสะเพร่าหรือ ต่อให้ผมสะเพร่าจริงๆ แล้วมีใครเดือดร้อนหรือเปล่า ยังไงบ้าง หากพบว่าจริงๆแล้วไม่มีใครเดือดร้อนเลย เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ใจคำกล่าวนั้น การคิดอย่างเป็นรูปธรรม และคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้น ทำให้เรารู้ว่า แม้จะทำสิ่งที่ผิดศีลธรรม หรือผิดแปลกไปจากชาวบ้านบ้าง แต่ก็ไม่ได้ทำให้ ใครเดือดร้อน หรืออาจจะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย การรู้จักคิดอย่างเป็นรูปธรรมว่า ถ้าเราไม่ทำตามสิ่งที่คิดไปเอง โดยไม่มีมูลเหตุ ความเชื่อ การยึดติดศีลธรรม ที่คิดมากไปเองคนเดียว หรือแบบแผนของสังคมแล้ว จะเกิดความเสียหายขึ้นอย่างไรนั้น เป็นวิธีหนึ่ง ที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากสายตาที่น่าอึดอัดของสังคมได้ เลิกยัดเยียดคุณงามความดีที่ตัวเองเชื่อให้คนอื่น คนที่เลิกไม่ได้ รู้สึกอึดอัดทั้งกับตัวเองและคนรอบข้าง คนที่เลิกได้ยอมรับว่าคนเรา มีร้อยพ่อพันแม่และไม่หงุดหงิด เหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนดีอยู่ในสังคมได้ยากคือ การที่คนญี่ปุ่นพยายามรักษาศีลธรรม คำสอนคุณงามความดี ความเชื่อ และกฎในสังคม แบบตรงๆทำให้ชวนอึดอัดใจ ทั้งยังพยายามกดดันคนรอบข้าง ให้ทำตามอีกด้วย เมื่อคนเราอยู่ในตำแหน่งต่างกัน หรือมีประสบการณ์และมุมมองต่างกัน ย่อมมีความคิดและความเชื่อต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นสามีและภรรยา หรือพ่อแม่และลูก ก็ย่อมมีสิ่งที่มองว่า ถูกต้องแตกต่างกัน หากมีคนอยู่10คน ย่อมมีความเชื่อที่เจ้าตัวคิดว่าถูกต้องอยู่10แบบ เราจึงไม่อาจบอกได้ว่า ความคิดไหนถูกต้อง ความคิดไหนผิด คนเรามีสิทธิ์เลือกที่จะเชื่อความคิดใดๆได้ แม้แต่ทุกอย่างที่เขียนในหนังสือเล่มนี้ ก็ล้วนเป็นความคิดส่วนตัวของผมเช่นกัน ผมจึงพยายามเลี่ยงใช้คำพูดที่เป็นการยัดเยียดผู้อ่านว่า ต้องทำแบบนี้ หรือจงทำแบบนี้ เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้อาจไม่ตรงใจทุกคนในโลก ทุกท่านจะรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่ผมเขียนก็เป็นสิทธิ์ของท่าน สิ่งที่ผมยึดถืออยู่เสมอคือ การให้ผู้อ่านเป็นฝ่ายตัดสิน โดยอธิบายว่าผมคิดเช่นนี้ และคิดว่าทำแบบนี้แล้วจะดี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องทำตาม คุณล่ะคิดอย่างไรบ้าง ต่อให้สิ่งที่เราเชื่อว่าถูกเป็นสิ่งที่ถูกต้องจริงๆ แต่การพยายามยัดเยียดความเชื่อนั้นให้ผู้อื่นจะทำให้เราหงุดหงิด และก่อให้เกิดปัญหาตามมา สุดท้ายก็อาจถูกทิ้งให้อยู่โดดเดี่ยวได้ ดังนั้น เวลาหงุดหงิดหรือโมโห เพราะคำพูดหรือพฤติกรรมของใครบางคน ให้ลองคิดทบทวนดูว่าทำไมเราถึงต้องโกรธ และจะพบว่าความโกรธนั้นเกิดจากความเชื่อหรือความคิดว่า เขาควรจะทำแบบนี้สิ และจะเข้าใจได้ว่า ถ้าเราไม่อยากหงุดหงิด หรือโมโห ก็ต้องไม่ยัดเยียดคำว่าควรทำให้คนอื่น เมื่อเราเข้าใจว่าทุกคนมีความคิดและความเชื่อเป็นของตัวเอง ยอมรับได้ว่า คนบนโลกล้วนมีร้อยพ่อพันแม่ คิดเสียว่าคนประเภทนี้ก็มีความรู้สึกหงุดหงิดก็จะลดน้อยลง หากเจอคนแบบนี้ให้เพิกเฉยเสีย ในทางตรงกันข้าม หากเจอใครที่แย้งความคิดเห็นของคุณ และดูถูกว่าสิ่งที่คุณคิดมันผิด แปลว่าเขาเป็นคนประเภทที่ไม่ยอมรับว่าคนบนโลกล้วนแตกต่างกัน หากเราโต้กลับไปว่า ไม่ใช่อย่างนั้นนะ หรือคุณต่างหากที่ผิด เขาจะยิ่งโจมตีหนักขึ้น บางคนพอหงุดหงิดก็รีบเถียงกลับหรือ พร่ำเสียนานเป็นชั่วโมง คนประเภทนี้เชื่อว่าความคิดของตนถูกต้อง เช่นเดียวกับคำสอนในศาสนา เป็นความดึงดันที่ไร้เหตุผลต่อให้เราพูดอะไรไปก็ไม่ฟัง มีแต่จะเสียเวลาเถียงด้วยเปล่าๆ กรณีเช่นนี้ เราจะพูดตอบแบบเป็นกลางก็ได้ เช่น งั้นหรือครับ จะคิดแบบนั้นก็คงได้มั้งครับ แหม แต่ละคนก็คงคิดไม่เหมือนกันหรอกครับ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับเวลา และสถานที่ด้วย หากพูดแบบนี้แล้ว อีกฝ่ายยังโจมตีไม่หยุด ให้เดินหนีไปเลย หากเข้าไปยุ่งจะยิ่งรำคาญเปล่าๆ ให้ตัดบทว่าผมมีธุระด่วน ขอตัวก่อน แล้วหนีไปเลยดีกว่า และสำหรับใน EP นี้ผมก็ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ